ส่วนเรื่องของสภาพอากาศคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าไปดูตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมีอิทธิพลร่องมรสุมผ่านประเทศไทยอย่างที่ชัยภูมิเนี่ยนะคะทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำไหลหลากแล้วก็เรียกว่าในบางพื้นที่นั้นเนี่ยเกิดพังทลายอย่างเช่นฝายน้ำล้นหรือแม้กระทั่งเนี่ยพื้นที่ที่เขาเป็นแนวกั้นเองก็ตามทะลักเข้าไปในหมู่บ้านอย่างที่ ประชาชนเองเนี่ยบอกเลยว่าการสัญจรระหว่างหมู่บ้านตอนนี้บริเวณสะพานคอนกรีตขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรขาดชำรุดก็สัญจรไม่ได้หรือว่าชาวบ้าน หนึ่งพัน หลังคาเรือนได้รับผลกระทบ ที่สำคัญกว่าการสัญจรไม่ได้เนี่ยมันก็คือเรื่องของการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคเนื่องจากว่าฝายกักเก็บน้ำดังกล่าวเนี่ยพังเสียหาย อัน
นี่
นี้ตั้งแต่
พี่น้องหนองบัวระเว
อ่า
นะชัยภูมิ
สิบห้าสิบหก ที่ผ่านมาเนี่ยแล้วยังไม่รู้ว่าในช่วงของสัปดาห์นี้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนฟ้าคะนองอีกเพิ่มเติมด้วย
อืมคือคือตอนนี้มีหลายที่นะฮะที่เรื่องของ
ค่ะ
น้ำนั้นเนี่ยทะลักเข้าท่วมพื้นที่แล้วก็ฝายกั้นน้ำล้นเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นมาอย่างนี้ที่ชัยภูมินะฮะ
ค่ะ
ในขณะที่ อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำที่ตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามก็เกิดน้ำเนี่ยมันเซาะเนี่ยนะฮะ ใต้คอนใต้เขาเรียกว่าอะไรใต้คอนกรีตเนี่ยนะฮะทำให้ดินเนี่ยมันพังลงมาแล้วตอนนี้เนี่ยน้ำเนี่ยนะครับมันล้นทะลักเนี่ยออกจากอ่างนะครับซึ่งล่าสุดนั้นคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนั้นก็ทวิตข้อความนะก็บอกว่าจากกรณีอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำเนี่ยนะฮะที่มันแตกทำให้น้ำทะลักออกจากอ่างน้ำกระทบสามตำบลในฐานะประธานกรรมการธกสสั่งการให้ลงไปสำรวจความเสียหายและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยถุงยังชีพพร้อมบุคลากรส่วนในระยะต่อไปมีข้อสรุปความเสียหายทั้งหมดจะเร่งทำแผนการช่วยเหลือฟื้นฟูพี่น้องเกษตรกรรวมถึงพักหนี้ผู้ประสบภัยพิบัติต่อไปผมและรัฐบาลขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านปลอดภัย เช่นเดียวกับทางด้านนายดนุพรปุณกันสสแบบบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับก็บอกว่าจากสถานการณ์อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำเนี่ยนะครับที่มีรอยแตกมีความกว้างของรอยแตกประมาณสักยี่สิบเมตรสสในพื้นที่นายสัพพัญญูสิริไปนะสสมหาสารคามเขตสี่พรรคเพื่อไทยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดประสานไปยังองค์กร บริหารส่วนท้องส่วนจังหวัดนะเร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็มีการประสานกับหน่วยทหารพัฒนานำสะพานแบริ่งมาซ่อมแซมส่วนที่แตกเสียหายและหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดจัดหาศูนย์พักพิงชั่วคราวให้กับพี่น้องประชาชนที่บ้านเรือนถูกน้ำท่วมเบื้องต้นเป็นโรงเรียนใกล้เคียงทั้งนี้ในเขตพื้นที่สี่อำเภอได้แก่อำเภอนาเชือกอำเภอบรบือยกเว้นตำบลหนองม่วงตำบลยางและตำบลบัวมาศซึ่งอยู่บริเวณจุดอ่างเก็บน้ำแตกเสียหายส่วนใหญ่เป็นพื้นที่นาและก็การเกษตรซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่สำรวจความเสียหายซึ่งนายชัยวัฒนาตินรัตน์สส มหาสารคามเขตสองพรรคเพื่อไทยก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากเขตสองนั้นก็มีอำเภอแกดำอำเภอวาปีปทุมแล้วก็อำเภอบรบือในส่วนของตำบลหนองม่วงตำบลยางและตำบลบัวมาศเป็นพื้นที่รับน้ำจากจุดอ่างเก็บน้ำที่แตกด้วยนะนี่พรรคเพื่อไทยล่าสุดนั้นเห็นบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งก็มีความเคลื่อนไหวเรื่องนี้เหมือนกันนะก็บอกว่าสั่งการเนี่ยนะเตอทวิตเตอร์นะทวิตข้อความ
ค่ะ
บอกว่าทราบว่าอ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำมหาสารคามเบื้องต้นประสานกับทีมสสในพื้นที่เข้าไปช่วยดูแลพี่น้องประชาชนทราบว่ามีคำสั่งจากรัฐบาลให้หน่วยราชการที่รับผิดชอบเข้าดูแลพื้นที่หน้างานแล้วค่ะแล้วก็บอกเป็นกำลังใจให้กับทุกคน
อืม ค่ะส่วนที่ขอนแก่นเองนะขอนแก่นก็บอกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะมีบ้านเรือนได้รับผลกระทบเพิ่มกว่า สี่สิบ หลังคาเรือนตอนนี้เนี่ยทางอำเภอแล้วก็ทางเทศบาลเมืองบ้านไผ่กำลังลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านทั้งกำจัดวัชพืชที่มันขวางทางน้ำดูแลเรื่องของอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคนะคะคือตั้งแต่ช่วงเช้านี้เนี่ยทางด้านของนายกองโทพิชัยวันตาในอำเภอบ้านไผ่พร้อมด้วยคุณวรพลพักสุขชัยและก็หน่วยงานเนี่ยลงพื้นที่นะบริเวณที่น้ำท่วมเนี่ยก็อยู่ที่ริมลำห้วยทรายลำห้วยจิกซึ่งเป็นลำห้วยรับน้ำสำคัญของอำเภอบ้านไผ่ปรากฏว่าน้ำเนี่ยมันเอ่อล้นเข้าไปท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วก็มวลน้ำเนี่ยเข้าไปเนี่ยเรียกว่าเกือบถึงหลังคาบางคนเคลื่อนย้ายทรัพย์สินภายในบ้านออกมาไม่ทันก็ได้รับความเสียหายขณะที่ชาวบ้านบางส่วนนะคะที่อยู่ในชุมชนยังไม่ได้มีการอพยพออกจากบ้านเนื่องจากห่วงเรื่องของทรัพย์สินอย่างบางท่านเนี่ยก็มีบ้านสองชั้นอาศัยอยู่ชั้นสองก็ไม่สามารถที่จะลงมาทันขณะเดียวกันค่ะถ้าเกิดไปดูเนี่ยในส่วนของพื้นที่อย่างชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการคุณมงคลนะเจ้าของร้านฉ่ำเนี่ยบอกว่าตกใจมากเลยคือน้ำท่วมสูงถึงเกือบมิดหลังคาพยายามเดินลุยน้ำสำรวจเก็บข้าวของเพิ่มเติมตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วคือไม่สามารถตั้งตัวได้ทันจริงๆและยิ่งช่วงเช้าเนี่ยน้ำเนี่ยเริ่มปริ่มเข้ามาในร้านแต่ไม่ได้คาดคิดเลยว่าน้ำจะท่วมมิดหลังคาพอช่วงสายๆน้ำก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งเครื่องครัวเครื่องดื่มต่างๆที่จะเอาไว้ขายทำมาหากินเนี่ยถูกน้ำท่วมไปหมดและเมื่อวานนี้นะคะเนื่องจากว่าฝนตกลงมาหนักมากๆหน้าร้านเนี่ยรถทุกชนิดก็ไม่สามารถสัญจรผ่านได้ก็คาดการณ์แล้วก็หวังเอาไว้ว่าช่วงเย็นๆวันนี้เนี่ยจะมีทั้งหน่วยงานเข้าไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็หวังว่าฝนนั้นจะหยุดหรือว่าน้ำเนี่ยมันจะไหลลงไปตามพื้นที่คืออยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดูแลความช่วยเหลือแล้วก็มีการประเมินความเสียหายณตอนนี้ด้วยค่ะคือบางส่วนเนี่ยอพยพทันนะเขาก็มีศูนย์ในการที่ดูแลเจ้าหน้าที่ดูแล คนไหนที่ออกมาไม่ทันเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปดูแลถึงในบ้านนั่นเอง
ครับนะฮะอ่ะไหนๆก็ไปที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็พูดคุยเรื่องผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชัชชาติสิทธิพันธ์กันนิดนึง
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย